หนึ่งปัญหาที่เพื่อนคนพิการทางสายตาพบกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ คือ เมื่อโทรศัพท์มือถือ iPhone ของเรานะครับ ก็มีคนตาดีใช้อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือว่าเพื่อนที่สนิท ซึ่งเป็นคนปกตินำไปใช้นะครับ และเมื่อเรารับเครื่องกลับมาปรากฏว่าฟังก์ชันหรือว่าเมนูการใช้งานต่างๆ มันเรียงอยู่ยังไงก็ไม่รู้ มันสับสนวุ่นวายไปหมดเลย จากแต่เดิมปุ่มนี้มันอยู่ตรงนี้ ปุ่มนั้นมันอยู่ตรงนั้น แป้นพิมพ์ตัวกอไก่มันอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าเอ้ยมันไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ สาเหตุหลักๆที่มันเกิดความ สับสนตรงนี้เกิดจากนะครับ เกิดจาก ตัวล็อกไม่ให้หมุนถูกปิดไว้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ วิธีการแก้ไขนะครับ ง่ายๆเองนะครับ เราเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับ โดยใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายบน หรือว่าใช้ 1 นิ้วแตะตรงขวาบนนะครับ ถ้าเกิดใช้ 1 นิ้วแตะตรงซ้ายบนเขาก็มักจะแจ้งถึงสถานะของ cellular นะครับ ถ้าเกิดเราแตะขวาบนนี่ก็มักจะแจ้งถึงสถานะแบตเตอรี่ ส่วนผมณขณะนี้ก็คือบันทึกหน้าจออยู่นะครับ เมื่อจิ้มตรงสถานะเขาก็ น่าจะแจ้งถึง
In touch.
สถานะการบันทึก หน้าจอนะครับ เมื่อเราจิ้มสถานะเขาโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ใช้ 3 นิ้วรูดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ
กำลังบันทึกหน้าจออยู่ ปุ่ม รายการบนแท็บฐานะ แตะสองครั้งเพื่อเปิดแอป
ตอนนี้
ใช้ 3นิ้วลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้น ใช้3นิ้วขึ้นเพื่อให้ศูนย์ควบคุมแสดงขึ้น แตะสองครั้งเพื่อเลื่อนไปบนสุด
สถานะก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ใช้ 3 นิ้วรูดขึ้นนะครับ
ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบิน ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม
เราก็
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เข้ามาที่ศูนย์ควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ใช้ 1 นิ้ว ปัดไปทางขวาเรื่อยๆ เพื่อหา ตัวหมุนได้เลยครับ
ข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์เปิด Wi-Fi ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติม แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
ปัดขวา
จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ปัดขวาต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ
บลูทูธ ปุ่มสวิตช์ปิด ตัวควบคุมซื้อ ไม่ได้เล่นอยู่ ปลายทางการเล่น ปุ่ม แทร็กก่อนหน้า ไม่ให้เลือก ปุ่ม เล่น ปุ่ม แทร็กถัดไป ไม่ให้เลือก ปุ่ม ล็อกไม่ให้หมุน ปุ่มสวิตช์ปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ล็อกไม่ให้หมุนตรงนี้นะครับ สถานะมันปิดอยู่ใช่ไหมฮะ ตรงนี้นั่นเอง เราก็ใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งครับ จึกจึก
เปิด
เขาก็จะบอกว่าเปิด ทีนี้เราลองปัดซ้ายขวาเพื่อดู สถานะของการปิดเปิดเลยครับ
ตัวควบคุมซื้อแทร็กถัดไป ไม่ให้เลือก ล็อกไม่ให้หมุน ปุ่มสวิตช์เปิด
นี่ไงครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ล็อกไม่ให้หมุนเปิดอย่างนี้แหละครับ ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ย เรากลับไปใช้ฟังก์ชันต่างๆ เมนูต่างๆ เรียงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกจากโหมดนี้แล้วก็เข้าไปใช้งานตามแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องการใช้ได้เลยนะครับ